ตอนนี้กัมพูชากำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกค่ะ หลังจากเมื่อไม่นานมานี้นะคะ สวีเดนได้จัดไม้แข็งยุติความสัมพันธ์โดยปิดสถานทูตในกัมพูชา และยกเลิกความช่วยเหลือในทุกๆด้าน โดยมีปัญหาหลักก็คือเกี่ยวกับทางด้านสิทธิมนุษยชนนั่นเองโดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะมีนักกิจกรรมทางการเมืองในกัมพูชา อ้างว่ามาเลเซียได้เนรเทศชาวกัมพูชาที่ได้วิพากษ์วิจารณ์สมเด็จฮุนเซน โดยทางด้าน Radio Free Asia ได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา บอกว่ามาเลเซียได้ทำการควบคุมแล้วก็ส่งกลับหญิงคนหนึ่งที่เป็นแรงงานชาวกัมพูชาโดยเธอนั้นเรียกสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลว่าเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจ และวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลกัมพูชาผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ กลับกลายเป็นว่าทางมาเลเซียนั้น ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและก็ไม่เป็นธรรมและยังกล่าวหาว่ารัฐบาลมาเลเซียนั้นมีความร่วมมือระหว่างประเทศที่ไม่ถูกต้อง โดยจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของชาวกัมพูชาที่เข้าไปลี้ภัยอยู่ในประเทศมาเลเซีย โดยล่าสุดนะก็มีอีกหนึ่งโครงการที่กำลังได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ นั่นก็คือการขุดคลอง โดยกระทรวงโยธาธิการและคมนาคม หรือ เอ็ม พี ดับเบิลยู ที ได้ออกมาปฏิเสธค่ะ บอกว่ามีรายงานโครงการขุดคลองฟูนันเตโช ที่จะต้องมีการอพยพประชาชนประมาณ หนึ่งหมื่น หลังคาเรือนออกจากบ้านเรือน รวมถึงมีการยึดคืนพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่บริเวณริมคลอง ซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นโดยไม่มีการจ่ายชดเชยค่าเสียหายที่ชัดเจนให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ โดยในครั้งนี้นะคะ สื่อดัง Khmer Times ได้ออกมาระบุว่ากระทรวงโยธาธิการและคมนาคมออกมาระบุว่าข้อมูลที่ได้เปิดเผยนั้นขัดต่อความเป็นจริง รวมถึงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเลย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความเข้าใจผิด บิดเบือนข่าวสาร และยุยงปลุกปั่นให้ผู้คนนั้นสนใจและจับตามองโครงการคลองฟูนันเตโชเพิ่มมากขึ้นผ่านทางโซเชียลมีเดียนั่นเอง ซึ่งทางกระทรวงโยธาธิการและคมนาคม ระบุว่าจะมีกลุ่มงานทางด้านเทคนิคที่ได้มีการดำเนินการศึกษาอย่างละเอียด รวมถึงมีการประเมินผลกระทบที่แท้จริงของโครงการขุดคลองนี้ โดยผลทางการศึกษาที่ระบุเอาไว้ทางวิทยาศาสตร์ ได้เปิดเผยและแสดงให้เห็นว่าผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยของประชากรทั้งหมดอยู่ที่บ้านเรือนจำนวน สองพันสามร้อยห้า หลัง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่อยู่อาศัยเป็นบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮกตาร์ จะส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่ง นึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน โดยอย่างไรก็ตามค่ะ ทางกระทรวงโยธาธิการก็ได้บอกว่าจากจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ และหลังจากการศึกษาแล้ว พบว่ามีเพียง สี่ร้อย ครัวเรือนเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ครัวเรือน จะได้รับผลกระทบเพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่ใช่ได้รับผลกระทบทั้งหมด เนื่องจากจะมีรั้ว มีกำแพง มีบ่อน้ำ รวมถึงจะมีที่พักอาศัยของปศุสัตว์บางส่วนที่ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ค่ะ ยังได้มีการระบุถึงพื้นที่เกษตรกรรมที่มีพื้นที่อีกประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เฮกตาร์ ที่จะได้รับผลกระทบ รวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมอีก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เฮกตาร์ โดยเป็นพื้นที่เพาะปลูกจำนวน ห้าร้อยห้าสิบห้า เฮกตาร์ และจะมีพื้นที่สาธารณะจำนวนถึง สี่สิบสาม แห่ง รวมถึงเสาอากาศ เส้นทาง เสาไฟฟ้า และต้นไม้อีกกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ต้น ซึ่งทางกระทรวงโยธาธิการก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าจนถึงขณะนี้รัฐบาลของกัมพูชาก็ยังไม่ได้ทำการเวนคืนที่ดินสำหรับโครงการขุดคลองแต่อย่างใด ในขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังก็กำลังมีการเตรียมแผนงานและขั้นตอนโดยละเอียดสำหรับทำการประเมิน แล้วก็จะมีการแก้ไขผลกระทบที่จะเกิดขึ้น โดยจะมีการดำเนินขั้นตอน รวมถึงกลไกในการจัดการสำหรับการเรียกร้องค่าเสียหายของประชาชน รวมถึงขั้นตอนทุกๆอย่าง จะมีการดำเนินการและปฏิบัติตามกฎหมาย รวมถึงจะมีมาตรฐานทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แน่ใจว่าบุคคลทุกคนและประชาชนนั้นจะได้รับค่าชดเชยสำหรับความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น และในขณะเดียวกันก็ได้เปิดเผยค่ะว่าจะมีคณะเทคนิคได้ทำการศึกษารายละเอียด และได้ประเมินผลกระทบทางวิทยาศาสตร์ต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยสำหรับผลการศึกษานั้นก็ได้เปิดเผยและแสดงให้เห็นแล้วว่าจะไม่มีผลกระทบร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่ประชาชน นอกจากนี้คณะเทคนิคของกระทรวงยังได้ทำการศึกษาทางเลือกเพิ่มเติมอีกหลายประการ เพื่อช่วยลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อที่ดินที่อยู่อาศัยของประชาชน รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะทางด้านสื่อต่างประเทศก็ได้มีการจับตามองว่าการแถลงการของกัมพูชานั้นเป็นการอวดอ้างที่เกินจริง เพราะว่าที่ผ่านมาปัญหาทางด้านสิทธิมนุษยชนในกัมพูชานั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่ากัมพูชาต้องการจะเข้ามามีบทบาทในเวทีโลก แต่แล้วมาตรฐานของเขาก็ยังไม่สอดคล้องสักเท่าไหร่ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าความยุติธรรมในประเทศกัมพูชานั้นไม่ได้มีจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน การวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึก หรือแม้แต่ความยุติธรรมและมาตรฐานที่จะดำเนินการให้กับประชาชนในประเทศ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่รัฐบาลสวีเดนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์และปิดสถานทูตในประเทศนี้บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคำว่าประชาธิปไตยที่ได้พูดถึงในประเทศกัมพูชานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง ซึ่งอย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้กัมพูชาก็ยังคงเป็นประเทศที่มีการบริหารโดยพรรคของรัฐบาลเพียงพรรคเดียวภายใต้การนำของฮุนเซน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตอนนี้ทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วว่าขนาดระดับโลกกัมพูชายังส่งผู้นำไปกล้าโกหกเหมือนกับเป็นการดูถูกคนทั้งโลกยิ่งตัวแทนของประเทศออกมาพูดถึงความยุติธรรมมากเท่าไหร่ก็เป็นการเปิดเผยตนเองในเวทีโลกมากขึ้นเท่านั้นซึ่งตอนนี้ภาพจำของกัมพูชาในสายตาของชาวโลกลงลึกในระดับที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วหากประเทศนี้มีความเป็นกลางจริงสถานทูตสวีเดนคงจะไม่ตัดสินใจยกเลิกความสัมพันธ์และปิดสถานทูตแบบนี้อย่างแน่นอนซึ่งเหมือนกับว่าตอนนี้รัฐบาลของกัมพูชาเขากำลังโกหกนานาชาติว่าเป็นประเทศที่มีเสรีและมีประชาธิปไตยเหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่อยากจะให้ทั่วโลกตำหนิก็เลยเปลี่ยนชื่อระบอบการปกครองจากประชาธิปไตยเป็นลักษณะสังคมนิยมบางคนค่ะก็วิเคราะห์ว่าอาจจะมีประเทศใหญ่ประเทศอื่นอยู่เบื้องหลังก็ได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับกัมพูชานั้นมีความขัดแย้งมากมายในการติดต่อกับประเทศต่างๆต่อหน้าก็อาจจะมีการสัญญาเอาไว้อย่างดีแต่ว่าลับหลังแล้วไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ให้เอาไว้ซึ่งตอนนี้นะทั่วโลกก็กำลังจับตามองเพราะว่ากัมพูชาได้ประกาศตัวเองได้ขึ้นประกาศที่การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งล่าสุดครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า นี้ค่ะโดยประกาศว่ากัมพูชานั้นได้มุ่งยุทธศาสตร์ในการสร้างสังคมที่มีความยุติธรรมและจะสร้างเสรีภาพที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นในประเทศอย่างแน่นอนและเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือการถูกจับตามองจากการขุดคลองฟูนันเตโชนั่นเองค่ะใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ